ยังมีบางจุดที่ยังถูกทำลายไม่ได้ และ โอเค ตรงนี้นะคะคุณไซมอนพาร์คก็เอาข้อมูลอันนี้มาพูดเนี่ยเหมือนกันหมด เหมือนกับที่คุณคอรีกูดเนี่ยพูด ไอ้เรื่อง trap อันนี้เนี่ย trap อันนี้ นะคะที่เป็นเน็ตเนี่ยเน็ตไฟฟ้าที่จะ trap ISB เนี่ย จากข้างในที่เขาคุมอยู่เนี่ยไม่ให้ออกไป ไม่ให้กลับบ้านนะคะแล้วคนพูดเนี่ยนั้นในเรื่องนี้เนี่ยมีเยอะ แล้วสิ่งที่เขาพูดอันนี้กลับมาที่เอพรูพูดนะคะ ว่า reptilian พวกนี้พวกนาคพวกนี้ ได้สร้าง ระบบ กรรม กฎแห่งกรรม ขึ้นมา ใช้กับมนุษย์บนโลกนี้เท่านั้น ก็คือ มาทำให้มนุษย์เนี่ยบนโลกนี้โฮโมซาเปียนซาเปียนเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดเพราะกรรมของตัวเองเพราะ การยึดติดเนี่ยในกรรมของตัวเองที่มันสร้างวิบาก เกิดการเนี่ยยึดติดตรงนี้ก็มาเป็นบทบาทของผู้เจ้าละมาเป็นบทบาทของผู้เจ้าที่มาเปิดเผยละ ฉะนั้นระบบกรรม กฎแห่งกรรมตรงนี้ ไม่ปรากฏในดาวเคราะห์ดวงอื่น เป็นของโลกนี้เท่านั้น ที่พวกนาคสร้างขึ้นมา จึงทำให้โลกนี้เนี่ยกลายเป็นคุกชีวิต ที่เราวนกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วเกิดอีกอยู่แถวนี้ไม่ไปไหน แล้วนี่คือข้อเท็จจริงที่เจ้าชายสิทธัตถะรู้ จึงกลับมาเนี่ยท่านก็เป็น light being ใช่ไหมที่พยายามเนี่ยมาเปิดเผยนะให้กับมนุษย์แล้วก็ทำให้มนุษย์เนี่ยตื่นรู้เพื่อที่จะพาเรากลับบ้าน โอ้ my god โอ้ my god <laughs> วันนี้นะถ้าข้างบนไม่ช่วยนะมันไม่ออกมาเป็นอย่างนี้หรอกนี่ท่านช่วยอยู่ โอ้ my god เข้าใจไหม ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยอ่ะ ฉะนั้นสงครามอันนี้นะคะระหว่างมนุษย์เนี่ยนะคะกับพวกนาค นะคะคนบนดาวอังคารบน asteroid belt บนดาวพฤหัสอะไรพวกนี้นะมีธาตุเต็มไปหมดเลยอันนี้คุณคอริกูดไปดูมาแล้ว เห็นมาแล้ว ยังมีเนี่ยที่ไปทำเหมืองอ่ะเอาเหมืองทองเหมืองอะไรต่ออะไรไปขุดแร่อะไรต่ออะไรพวกนี้ธาตุเนี่ยยังเต็มไปหมดเลยยังอยู่ในเงื้อมือเนี่ยของพวกเดรโก ว้าว เข้าใจไหมแล้วมาเอาเรื่องกรรมเนี่ยมาเป็นโซ่ล่ามมนุษย์แบบตายแล้วก็ยังไม่หมดเรื่อง ตายแล้วก็ยังไม่หมดเรื่องยังไม่ได้หมดทุกข์หมดโศกพอตายแล้วเนี่ยเราก็ยังถูกกำหนดเนี่ยให้เรามารีบกลับมาเกิดอีกกลับมาเกิดอีกเดี๋ยวก็มุดกลับมามุดกลับมามุดกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยอยู่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้อ่ะ โอ้ my god โอ้ my god โหฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคืออาจารย์ไม่รู้นะว่ามันจะออกไปอย่างนี้นี่ถ้าท่านไม่ช่วยออกไม่ได้หรอก ฉะนั้นนี่เรื่องใหญ่กว่าที่คิดแล้วนะคะฉะนั้นสิ่งที่พูดเนี่ยนะมันต่อยอดจากสิ่งที่ผู้เจ้าเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้อะ ต่อยอดไว้ให้อะ เนี่ยท่านถึงมา channel เนี่ยนะผ่านเนี่ยเอริน่าแล้วก็มาถึงเราอะ ฉะนั้นคุณอย่าทำเล่นเลยนะ เนี่ยอาจารย์ยังนึกยังไม่รู้นะจนกระทั่งเช้าวันนี้เนี่ย ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าที่คิดแล้ว คุณจะต้องแหกคุกชีวิตแบบมหาศาลเลยคุณจะมานั่งประมาทเนี่ยไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว ถ้าคุณไปถึงนิพพานเนี่ยไม่ได้ ตรงนี้ มันยังมีส่วนของที่คุณโค้ดนี่บราวน์เนี่ยจาก Farsight Institute เนี่ยสถาบันดูไกลอ่ะ เขาเข้าไปเนี่ยนะคะดู กลุ่มนาค ที่เขาเซตไอ้ death trap ให้กับคนตายอ่ะ death trap เหมือนกับที่กับดักหนูอ่ะ เป็น trap อ่ะ ตรงนี้ไงแสงเนี่ยท่อเดินไปตามแสงตามแสง พอไปแสงแล้วมันไม่ใช่มันเข้าไปสู่ไอ้กับดักของเขานี่คือเทคโนโลยีของพวก reptilian เป็นเทคโนโลยีของเขา ที่เขาเนี่ยจะ จับเจ้าวิญญาณที่ออกไปอ่ะไอ้ตัวนี้ของเรามันแค่เปลือกคุณตัวจริงของเราอ่ะอยู่ข้างในที่เมื่อวานพูดน่ะเข้าใจไหมพอวิญญาณเราออกจากร่างเนี่ย เขากวาดเรากลับมาอีกทีเอ้ามาเกิดอีกมุดกลับมาอีกโหนี่พระเจ้าท่านตีทะลุแตกหมดน่ะ ท่านจึงบอกว่าเราต้องไปนิพพานแล้วอ่ะ โอ้นี่ใช่เลย อ่ะตรงนี้ที่กลับมาบอกว่าคุณโค้ดนี่บราวน์นะคะเขาเข้าไปดูเนี่ย ใน การดูไกลเนี่ยของเขาแล้วเขาสามารถเห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็มี being อ่ะ นะคะที่เขายังคุมเกมเนี่ยอยู่ที่จะ trap พวก dead soul เพื่อจะให้เราเนี่ยกลับมาเกิดอีกเนี่ยทันที ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะรู้ได้ยังไงนะคุณเอาคำตอบตรงนี้ไปเลยนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคุณสับสนคุณจะตกใจว่าแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงคืออย่างนี้ คุณต้องพยายามทำสมาธินะสิ่งที่อาจารย์บอกว่านี่คือสภาวะนิพพานนะคะ ขอให้คุณเนี่ยเห็นจากของจริงตรงนี้สำคัญที่สุดเลยถ้าคุณไม่ปฏิบัติเนี่ยนะคุณรู้ไม่ได้หรอก คุณก็ฟังไปอย่างนั้นแหละไม่รู้หรอกไม่รู้ของจริงหรอก เข้าใจไหมคุณต้องปฏิบัติ นะคะแล้วอาจารย์เนี่ยที่บอกว่า ดูช่องว่างของใจแล้วก็บอกว่าตรงนี้นี่แหละคือนิพพานคือภาษาบริสุทธิ์อะไรต่ออะไรตรงนี้เนี่ยคุณดูจนชัดเจนแล้วคุณเฝ้ามองตรงนี้ นะคะแล้วคุณเอาความรู้ตรงนี้เนี่ย เป็นตัวตั้งเลย เป็นตัวตั้งเลยว่าใครจะหลอกคุณ ไม่ได้อีกต่อไป ใครจะหลอกคุณไม่ได้อีกต่อไปเข้าใจไหมที่เมื่อวานเนี่ยอาจารย์นั่งพานั่งสมาธิแล้วก็พออยู่กับช่องว่างตรงนี้อยู่กับนิพพานตรงนี้ ตัวสภาวะที่เป็นของจริง ถ้าคุณอยู่กับมันแล้ว ตรงนั้นมันจะสมบูรณ์ของมันแล้วมันจะมีคำตอบของมันอยู่ในตัวที่จะบอกคุณว่ามันใช่ สภาวะนี้คือสิ่งเดียว ที่ทำให้อาจารย์ศุภวรรณรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ โดยที่ไม่มี backup คนเดียวลุย เรื่องความรู้นะ ผู้หญิงคนเดียว One Woman Show เนี่ย ลุยมาเรื่อยๆสาเหตุที่เราลุยมาเรื่อยๆเนี่ยได้ รอดจนถึงทุกวันนี้เพราะ สภาวะนิพพานอันนี้ที่เป็นสัจธรรมสูงสุด ที่เป็นพรมแดนสุดท้ายของจักรวาลเลยมันเป็นของจริง เพราะมันเป็นของจริง ที่ทุกอย่างมันมาจบที่ตรงนั้น ฉะนั้นคราใดที่อาจารย์เนี่ยสับสนไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีใครคุยด้วยคุณจะไปคุยกับใครอ่ะ จะไปถามใครถามแบรี่เหรอ ฉะนั้นศุภวรรณคุยกับใคร ต้องวิ่งเข้าหานิพพาน และเพราะสิ่งนั้นเป็นของจริง เราจึงสามารถมาได้อย่างปลอดภัย ลุยมาเรื่อยๆอย่างปลอดภัยจนถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นถ้ามาถามอาจารย์ในขณะนี้นะคะ คืออย่างที่อาจารย์พูดเมื่อวานนี้เนี่ยอยู่กับสภาวะนิพพานแล้วก็ใช้ตาใจดูสภาวะนั้นอาจารย์บอกได้เลยว่า หลังจากที่นั่งดูมาเนี่ย50 ปีแล้วอะเริ่มต้นที่อายุ19อะตอนนี้68นะคุณจะเอาไงอะ กี่ปีอะบวกลบคูณหารเอาเอง ดูมาเรื่อยเนี่ยโดยตลอด ฉะนั้นมาถึงจุดตรงนี้เรียกว่า อาจารย์ไม่มีความสงสัยเชื่อมั่น1,000,000%ยก อีกกำลังล้านให้ 1,000,000%ว่าต้องใช่ สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานังปรมังศูนย์อย่าง อาจารย์มีที่พึ่งอยู่แค่ตรงนี้ กับสภาวะที่มีของจริงอยู่ข้างใน โหคุณถ้าไม่มีของจริงคุณก็ว่าผู้หญิงคนเดียวอย่างนี้ไม่มี backup มันจะมาถึงจุดนี้ได้เหรอไม่มีทางหรอกไม่มีทางเลย ไม่มีทางสุดๆเลยไม่มี ฉะนั้นโอเคนะกลับมาตรงนี้นะ ขอให้คุณทำจนกระทั่งสามารถเอานิพพานเป็นที่พึ่งได้ถ้าใคร